ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 42 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
2 ทุตทุพยชาติกอโดยมีเรื่องอยู่ว่าเมื่อในสมัยอดีตเมื่อนานมาแล้วณเมืองพาราณสีนครแห่งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมปกครองค์ดินแดนอย่างผาสุกเป็นอย่างดีและในป่าใกล้ๆพระนครมีราชสีห์ตัวหนึ่งพำนักครองตนเป็นเจ้าป่าแห่งนั้นใกล้ป่านั้นเองมีดงตาลปะปนอยู่กับดงมะตูมและในดงตาลนั้นก็มีกระต่ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ภายใต้กระตาลกอหนึ่งใกล้ๆกับโคนต้นมะตูมกระต่ายนั้นคิดในใจว่าอากาศสดชื่นดีจริงๆกระต่ายอย่างเราจะมีอะไรให้ทำนอกจากนอนให้ เปรมปรี กิจวัตรประจำวันของกระต่ายนั้นก็คือการออกหาอาหารแล้วก็กลับมานอนพักที่ใต้ต้นตาลของมัน วันหนึ่งหลังจากที่มันกินอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วก็บังเกิดความคิดแปลกๆขึ้นมา ถ้าวันหนึ่งป่าที่เราอยู่อย่างสงบเงียบแห่งนี้เกิดอาเพศแผ่นดินถล่มฟ้าทลายขึ้นมาเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย พูดแล้วมันก็น่าคิดนะเนี่ยน่ากลัวอยู่เหมือนกันแฮะ ยังไม่ทันที่ความคิดจะจางหายไปจู่ๆผลมะตูมลูกหนึ่งก็หล่นจากต้นตกใส่บนหลังคาใบตาลอันเป็นรังของเจ้ากระต่ายเข้าเต็มเป่าเสียงดังจากการตกกระทบบวกกับความคิด จดจ่อของมันสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับเจ้ากระต่ายเป็นยิ่งนักแผ่นดินถล่มจริงๆหรือนี่แย่แล้วแล้วเพ่นดีกว่าเราเสียงเจ้ากระต่ายตื่นตูมร้องระงมไปทั่วสร้างความฉงนแก่เหล่ากระต่ายตัวอื่นๆที่อยู่ในละแวงเดียวกันอ้าวนั่นมันจะวิ่งไปไหนและนั่นเกิดคึกอะไรขึ้นมานี่ วิ่งตามไปบ้างดีกว่าต้องถามให้รู้ว่ามันวิ่งหน้าตาตื่นไปทำไมตามไปก่อนค่อยถามทีหลังแล้วกัน เมื่อวิ่งตามกระต่ายตัวแรกทันกระต่ายตัวนั้นจึงเอ่ยปากถามด้วยความสงสัยถึงสาเหตุที่กระต่ายขี้ตกใจตัวนั้นต้องวิ่งหนีสุดชีวิต นี่ตกลงเจ้าจะบอกข้าได้หรือยังว่าวิ่งหนีอะไรมานี่ หน้าตาแตกตื่นจริงๆเจ้ากระต่ายจึงเอ่ยว่านี่เจ้าไม่ได้ยินเสียงแผ่นดินไหวเหรอแผ่นดินจะถล่มอยู่รอมร่ออยู่แล้วอย่ามัวแต่ถามเลยวิ่งให้สุดชีวิตกันเถอะไม่งั้นจะพาตายกันหมดนะเจ้า เจ้ากระต่ายอีกตัวกล่าวว่าเฮ้ยจริงดิงั้นรอช้าอยู่ทำไมข้าไปก่อนละนะเจ้ากระต่ายตัวแรกจึงรูปพูดว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอข้าด้วยเหตุการณ์โกลาหลไปกันใหญ่ไม่เพียงแค่กระต่ายสองตัวเท่านั้น ที่ต่างวิ่งหนีกันไม่คิดชีวิตแม้แต่กระต่ายตัวอื่นๆอีกนับร้อย นับพันตัวทั่วป่าก็ต่างพากันวิ่งหนีเตลิดตามกันมาเป็นพรวน เพียงเพราะเห็นกระต่ายที่ตกใจกลัวตัวนั้นวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตทุกตัวก็วิ่งตามตามกันมาโดยไม่ถามถึงสาเหตุด้านสัตว์อื่นๆในป่าเมื่อเห็นฝูงกระต่ายนับพันวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตก็ต่างพากันออกวิ่งตามฝูงกระต่ายไปโดยไม่ยอมถามไถ่ใดๆทั้งสิ้นเฮ้ยนั้นฝูงกระต่ายมันหนีอะไรของมัน ไม่ได้การแล้วอย่างนี้มันต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากลแน่ๆไปมั่งดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกกวางทั้งหลายตามเจ้ากระต่ายไปเร็วๆเข้าหมูจึงกล่าวบ้างว่าอ้าวตัวอื่น วิ่งกันไปหมดแล้วหมูอย่างเราจะอยู่ทำไมละเนี่ยไปกันมั่งดีกว่าเฮ้ยเจ้ากวางเอ้ยรอข้าด้วยวัวตัวหนึ่งกล่าวว่าอ้าวไม่บอกกันบ้างเลยพวกเจ้านี่รอข้าด้วยรอข้าด้วยข้าขอไปด้วยคนรอด้วยวัวอีกตัวหนึ่งเห็นดังนี้แล้วจึงเอ่ยว่า วิ่งกันป่าราบขนาดนี้อย่ามัวแต่เลมหญ้าสิพวกเราไปกับเขาบ้างดีกว่าเร็วๆเข้าไปกันเถอะฝูงวัวทั้งหลายรีบหนีกันเร็วเข้า แรดตัวหนึ่งเห็นดังนั้นแล้ว ฝูงสัตว์วิ่งกันหน้าตาตื่นอย่างนี้ต้องมีเหตุร้ายแน่ๆเลยไปมั่งดีกว่าเอาเฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยใครไม่ เกี่ยวถอยไปแรดจะวิ่งแล้วนะเล่นหนีหมดป่าอย่างนี้เราจะอยู่ทำไมอยู่ไปก็ไม่มีตัวอะไรให้กินชรอยต้องตามตามกันไปแล้วสิเราโอ้ยรอข้าด้วยข้าตัวใหญ่วิ่งตามไม่ทันหรอก รอข้าด้วยข้ากลัวเอว่าแต่กลัวอะไรไม่รู้ล่ะวิ่งไว้ก่อนดีกว่ารอข้าด้วยรอข้าด้วยข้ากลัว เมื่อบรรดาสัตว์ทั้งหลายวิ่งตามมากันทันจึงทราบว่าที่ต้องออกวิ่งหนีกันสุดชีวิตนั้น เหตุเพราะกำลังจะเกิดแผ่นดินถล่มทุกชีวิตในป่า จึงต้องรีบหนีเพื่อรักษาตัวรอดยิ่งสร้างความตื่นตระหนกตกใจพากันแตกตื่นกันยกใหญ่เหอ เฮ เจ้ากระต่ายพวกเจ้าพากันวิ่งทำไมเนี่ยพวกข้าก็พลอยวิ่งตามเหนื่อยด้วยเลย เฮ้ยไม่ใช่สิกลายเป็นกวางหอบแดกถึงจะถูก ที่ข้าวิ่งไม่คิดชีวิตเนี่ยก็เพราะแผ่นดินกำลังจะถล่มนะสิหาอะไรนะแผ่นดินกำลังจะถล่มเหรอป่าทั้งป่าสะเทือนด้วยฝีเท้าของบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ฝ่ายราชสีห์นั้นเล่าด้วยความที่มีจิตใจสงบเยือกเย็นจึงไม่แตกตื่นตามฝูงสัตว์เหล่านั้นจึงออกปากถามฝูงสัตว์ที่วิ่งแตกตื่น ช้าก่อนพวกท่านทั้งหลายนี่พวกท่านวิ่งหนีสิ่งใดกันมาหรือปัดโทษท่านราชสีห์ท่านมัวไปอยู่ที่ไหน มานี่แผ่นดินกำลังจะถล่มอยู่แล้ว ท่านไม่รู้เรื่องบ้างเลยหรือไงรีบๆหนีเถอะไปไม่มีเวลามาคุยแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันการ